พีนี้นะครับบังจะพา นะครับไปเที่ยวนะครับสงขลาว่าแล้วไปกันเลย ตอนนี้บังอยู่ในเมืองสงขลาแล้วครับไปกันต่อ บังมาถึงแล้วครับ ที่แรกครับก็เป็นตลาด นัดวันอาทิตย์นะครับหรือว่าตลาดรถไฟนะครับอยู่ใน ตัวเมืองสงขลาครับก็ฝั่งนี้ก็เป็นศาลากลางนะครับเพราะนี่วัดใกล้ศาลากลาง ครับฝั่งนี้ก็เข้าเมืองสงขลานะครับหอนาฬิกา นะครับเดี๋ยวบังไปเดินหาดูก่อนนะครับว่าได้อะไรบ้างเพราะว่าคนเยอะมากเลยนะครับ ก็โซนนี้จะเป็นกางเกงนะครับกางเกงมีหลายแบบนะครับแล้วแต่จะเลือกเดี๋ยวบังขออนุญาตไปเลือกหาก่อนนะครับ ที่บังเดินมาสักพักนะครับยังไม่ได้เข้าตลาดทีนะครับนี้ยังอยู่โซนบนถนนอยู่เลยนะครับ ก็อันนี้โซนนี้ก็จะเป็น อาหารของกินแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ ก็แล้วแต่ใคร จะชอบสนับแบบไหนนะครับสไตล์ไหนอันนี้ก็สลับของกินอันนี้มี มีข้าวยำนะครับทรงเครื่อง ตรงนี้ ตอนนี้เป็นของผู้หญิงเนาะ บางขอผ่านนะ <laughs> ยังไม่ได้เข้าตลาดนะ <laughs> ตลาดยังเดินอีกไกลนะครับ นี่ยังอยู่บนถนนอยู่เลยนี่ครับนี่บนถนนอยู่เลย นะครับ เป็นต้นไม้นะครับแล้วแต่ใครจะเลือกนะครับมีหลายแบบต้นไม้ประดับหรือว่าเอ่อต้นไม้ทั่วไปก็มีครับนี่ก็จะเป็นถุงเท้าเดี๋ยวค่อยมาเลือกนะขากลับ ไปหาอย่างอื่นก่อน นี่ก็จะเป็นต้นไม้ครับ ยังอยู่บนถนนอยู่อีกครับนี่ <laughs> ยังไม่ได้เข้าในตลาดทีนะครับ ยังเดินไม่ทั่วเลยนะครับไม่ได้มานานเลยนะครับ บังอยู่ดีอยู่สงขลานี่ปีสองห้า สามเก้าสี่ศูนย์นะครับแล้วก็นี่ คนนานมากเลยนะครับ <laughs> ที่ไม่ได้มาเดินนี่ก็มาเดินลองมาเดินดูครับ นี่เป็นกล้วยไม้ครับ แล้วแต่ใครจะชอบนี่ก็ น่าจะเห็นคนยืนดูเต็มก็เป็นข้าวแกงครับ มีแกงเยอะแยะมากมายเลยจะเอาแบบไหน นี่ก็เป็นต้นไม้ครับมีมังคุด อันนี้มี อ่า นี่มะกรูดสวยๆมากเลยมะกรูด นะครับ อันนี้ก็มะม่วงครับมะม่วง ยังไม่ได้เข้าทีนะครับนี่อยู่บนถนนครับนี่ก็เป็นกล้วยไม้ครับ อันนี้ฝั่งศาลาศาลากลางนะครับฝั่งวรนารีเฉลิมนะครับ ยังแต่ว่ายังมีอีกฝั่งหนึ่งนี่เป็นต้นไม้หมดเลย นี่ก็จะเป็นร้านน้ำครับ นี่ต้นพริก นะครับนี่ต้นดอกอะไรชบาสีแดง นี่ก็จะเป็นจำพวก อดอกเข็ม นะครับสวยๆนะครับนี่เป็นกระบองเพชรนะครับสวยมากเลย นะครับ โอ้นี่สวนต้นไม้หมดเลยกระบองเพชรเล็กๆนะครับใครชอบ นั่งโต๊ะทำงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกไม้ประดับ นะครับนี่ เยอะนะครับอันนี้พวกกล้วยไม้ นี่เยอะมากเลย นะครับ บาง เดินจนเหนื่อยนะครับ นี่ก็มีปุ๋ยมีอะไรขายให้ด้วยนะครับถ้าใครจะซื้อ นะครับยังอยู่บนถนนนะ ยังไม่ได้เข้าในตลาดทีครับเดี๋ยวไปเดินดูกันในตลาด นะครับว่ายัง เป็นยังไงนะครับ สิบกว่าปีนะครับที่ได้ไม่ได้มาเดิน นี่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า นะครับกางเกง ก็เลือกกันตามใจชอบเลยครับมีหลายราคา ให้เลือกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับ แต่นี้คู่ละแปดสิบสองคู่ร้อยห้าสิบครับ นี่รองเท้าสวยๆนะครับ นี่มาโซนนี้ก็เสื้อผ้าครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้า นะครับแล้วแต่สไตล์นะครับ ว่าใครชอบ แบบไหนสไตล์ไหนแล้วก็ราคาแบบไหนนะครับมีให้เลือก นะครับ นี่ก็ผ่านมานิดหนึ่งนะครับ เออเป็นต้นไม้อีกครับนี่อยู่หน้าแขวงทางหลวงสงขลาที่หนึ่งนะครับ นี่ต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ ใคร ใครชอบต้นไม้นี่มาเดินมาเดินดูได้เลยนะครับ ทั้งไม้ประดับไม้สวนนะครับไม้ผลไม้นะครับอันนี้ก็เป็นไม้ประดับนะครับ ดอกเข็มสวยมากดอกเข็ม <coughs> แต่ว่าคนเยอะนะครับ คนเยอะ อันนี้เป็นบอนครับ บอนสีนะใครชอบก็มาเดินดูได้ นี่ก็เป็นกระเป๋าครับ กระเป๋าแล้วแต่นะใครจะชอบแบบไหนแต่บางวันนี้ขอผ่านนะครับกระเป๋า ไม่ดูนะไม่ดู วันนี้อยากได้กางเกงทำงานครับ นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ ก็ มีน้ำ อืมบอกแล้วว่าคนเยอะนะครับตลาดนี้ นี่ก็เป็นของกินเนาะ เป็นอะไรไม่รู้นะครับ เป็นผลไม้ครับผลไม้ นี่ครับหลังจากเดินมาสักพักก็ มีไก่เอ่ยไก่นี่นี่ครับทางเข้าตลาดนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูกันว่ามันมีอะไร อีกเยอะไหมนะครับเพราะว่านานมากครับไม่ได้มาเดินเนี่ยบางอยู่สงขลาตั้งแต่ปีเอ่อสองห้าสี่ศูนย์ครับนี่สองห้าหกเจ็ดคิดดูครับ ว่ากี่ปีมาแล้วครับ เข้ามาก็เจอรองเท้าครับนี่เริ่มเข้า คู่ละหนึ่งร้อยเนาะไม่แพงนะครับนี่คู่ละหนึ่งร้อย สวยๆครับ นี่ร้อยเดียวครับ แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจมาหารองเท้านะ แค่เดินผ่านตาก่อน ครับนี่ร้อยห้าสิบ ก็สวยนะครับร้อยห้าสิบ นี่คนเยอะนะครับคนเลือกกันเยอะมากเลย อืมร้อยแปดสิบเองนะครับอันนี้เป็นทรงคล้ายๆ Converse นะครับ นี่คู่ละแปดสิบบาทรองเท้าใส่วิ่งใส่เที่ยว สวยๆนะครับ นี่สวยมากเลย อืมเข้ามาก็เป็นรองเท้าหมดเลย นี่ก็สวยนะใคร รองเท้าทำงานรองเท้าวิ่ง นี่ครับสวยๆมากเลย อืม อืมนี่คู่นี้เดินเที่ยวป่านะครับขี่รถมอเตอร์ไซค์สายมอเตอร์ไซค์น่าสนใจ นี่ก็จะเป็นเกงเกงยีนครับ ตลาดนัดอาทิตย์นี้ต้องเรื่องของกางเกงยีนนี่ แน่นอนอยู่แล้วครับอันนี้ก็จะเป็นร้านแว่นครับร้านแว่น ร้านแว่นร้านนาฬิกา นะครับ ก็นี่ร้านเสื้อ เป็นกางเกงเนาะกางเกง อันนี้ก็จะเป็นของพวกมือสองครับ มือสอง ใครชอบเอาไปตกแต่งบ้าน นะครับแนววินเทจหรือว่า แนวตกแต่งบ้านแต่งร้านอาหารนะครับ นี่ครับสวยๆ อันนี้ นี่เป็นอะไรเป็น กระเป๋าครับ อันนี้เป็นเสื้อครับเป็นเสื้อ เสื้อสวยนะแนววินเทจ ครับ อ๋อ นี่ครับอยากดูแบบไหน เลือกเอาได้ตามสบายนี่ก็จะเป็น เอ่อรองเท้านะครับใส่ทำงานคู่ละร้อยนะครับ นี่สวยๆเลยคู่ละร้อย นี่ใส่เที่ยวครับใส่เที่ยว สวยนะครับ ไม่ถามราคาเนาะ อันนี้เป็นร้าน จับครับ บางต้องไปดูกางเกงครับ นี่ครับนี่ถือว่า เข้ามาข้างในเลยครับ เรียกว่าตลาดรถไฟหรือตลาดอาทิตย์นะครับ นี่สาม สามตัวร้อยตัวละสี่สิบบาท ครับมีให้เลือกเยอะแยะเลยนี่ คนละถุงสองถุงดูครับนี่ เราหิ้วกัน ครับ บังต้องไปเดินดูก่อนอันนี้หมวกหมวก เดี๋ยวขอหยุดที่หมวกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นของเก่านะครับ เป็นพวกสร้อยคอ นะครับมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนี่ครับเป็นของเล่นเด็กก็แล้วแต่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า นะครับเป็นเสื้อ ครับนี่มีคนเลือกเยอะมาก ครับ ยี่สิบยี่สิบนะครับ กองละยี่สิบกองละห้าบาทก็มีครับ นี่ห้าสิบ อืมนะครับมีคนเลือกเยอะ ครับแต่บางคอพานก่อนนะครับกองนี้ห้าสิบบาท อืมก็น่าพอได้เลือกใส่อยู่นะครับเป็นกางเกง ครับกางเกงยีนห้าสิบบาทเลย ครับอันนี้เป็นของเล่น ครับนี่กองละห้าสิบนะครับ แล้วแต่เราจะเลือก อืมใส่ทำงานนะครับ ห้าสิบบาทเองครับ นี่ คนเยอะมากเลยเดี๋ยวขอหยุดหยุดเลือกสักแป๊บหนึ่งนะครับ บอกว่าของเยอะมากเลยนะครับในตลาดอาทิตย์หรือว่าตลาดรถไฟสงขลาครับดูครับนี่จะเป็นโซนเสื้อผ้านี่เข้ามาข้างในนี่พวกจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าพวกนี้นะครับ แล้วแต่นะครับใครจะเลือกราคาไปไหนนี่สี่ตัวร้อย นะครับ อ่าสองตัวร้อย ก็มี นะครับนี่ก็จะเป็นกางเกงยีนนะครับใครชอบกางเกงยีนเนี่ยที่นี่บอกว่าเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ที่อยากให้ทุกคนมาเดินดูนะครับนี่แต่วันนี้บังไม่ได้มาหากางเกงยีนนะครับ แล้วก็ เดินตั้งนานแล้วนะครับ ก็อยากไป หาอะไรกินครับนี่คือไฮไลท์เลยครับ เขาเรียกว่าตลาดรถไฟนี่มีรถไฟนะเมื่อก่อนไม่มีนะครับแต่นี้ก็เอารถไฟเก่านะครับ มาตั้งนาน มาตั้งไว้นะครับนานมากเลยนะไม่ได้มา นี่ ไฮไลท์มันอยู่ที่นี่ครับเพราะว่าที่นี่ ครับสถานีรถไฟเก่าครับนี่มีคนเล่นดนตรีด้วย ครับเป็นสถานีรถไฟเก่าแล้วก็ที่นี่นะครับ ต้องมากินน้ำชาที่นี่ถ้ามาเดินตลาดแล้วไม่มาถึงที่นี่นะครับ ไม่ได้มากินน้ำชานี่ถือว่าเหมือนมาไม่ถึงนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นเสื้อมือสองวินเทจตรงนี้ยังมีเหมือนเดิมเนาะเมื่อก่อนบางมาก็ยังยังมีเดี๋ยวนี้ก็ยังมี อยู่นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นพวกสินค้ามือสองเป็นกระเป๋าเป็นนาฬิกาอะไรโซนนั้นนี่ครับต้องมาตรงนี้ครับถ้ามาถึงตลาดรถไฟต้องมานั่งตรงนี้ครับ คือไฮไลท์ของที่นี่เลยครับเดี๋ยวบางจะไปกินโกปีอ้อนะครับกับไก่ลวกนะครับ โอ้มีที่นั่งไหมเอ่ย ต้องนั่งข้างนอกเลยนะครับพอข้างในนี่ไม่มีนะ นะครับนี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับบอกว่าคนเยอะมากเลยนี่ครับห้องสมุดสำหรับชาวตลาดนะครับใครมาที่นี่ต้องมากินนะครับนี่ บรรยากาศเก่าๆนะครับบางมา ปีสี่สองห้าสี่ศูนย์นี่สองห้าหกเจ็ดก็ยังสภาพเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ข้างในนี้ก็จะเป็นตลาดเยอะแยะแต่ว่าบางไม่เดินแล้วนะครับเหนื่อยขอแวะหาอะไรกินก่อน เห็นได้อันนี้ไม่ได้อยู่ในแผนนะ พอดีไปเจอน้องเขานะครับเอ่อออกทริปด้วยกันบ่อยนะครับมาเจอกันที่นี่นะเจอโดยบังเอิญไม่ได้นัดหมายนะครับน้องก็บอกว่ากระเป๋านี้ถ้าออกทริปขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนบังนะครับแนะนำตัวนี้เลยเขาเรียกว่ายี่ห้อโบ๊ทของเยอรมันครับเป็นกระเป๋ากันน้ำนะครับตัวนี้บังได้มา ลองทายดูว่าบังได้มาเท่าไหร่นะตัวนี้นะ เดี๋ยวบังค่อยเฉลยในคอมเมนต์นะครับนี่ครับสภาพกันน้ำนะครับนี่ นะครับนี่แต่ว่าด้วยความมันเก่านะครับเป็นของมือสองนะครับถ้าเมื่อก่อนนี่คือกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับตัวนี้ นี่ดูสภาพครับ คือซิปนี้ ยังสวยอยู่เลยนะครับดูซิปครับบังให้ดูซิป ซิปนี่ยังยังแจ่มอยู่เลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ยังครบอยู่นะ นี่มันสามารถขยายได้นะครับ อืม แล้วก็นี่ ผ้านะครับถุงนะครับกันน้ำนะครับยังอยู่นะครับยังอยู่ บอกว่าได้มาแบบว่าสภาพนี้แบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอุปกรณ์ดูครับซิป ซิปนี่ยังก็ยังยังดีอยู่อีกนะครับนี่ครับดูที่รอยเย็บนะครับบังให้ดูรอยเย็บดูครับเย็บพอเย็บแบบจ้ำแบบนี้นะครับเพราะว่ากระเป๋าพวกนี้นะครับต้องเดินป่านะครับออกทริป ครับดู ดูการเย็บนะครับ นี่ นะครับบอกว่า เย็บนี่ นะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับยี่ห้อนี้ครับ นี่ครับโบ๊ท นะครับอันนี้ก็ เป็น ไอ้เหล็กนะครับดัดทรงนะครับนี่อยู่ข้างในนะครับมันทำให้ ดันหลังได้อยู่ทรงได้ดีครับ บอกว่า อุปกรณ์นี้ยังครบนะครับ สวยมาก ครับดูครับ สภาพเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็มันสามารถขยายได้นะครับขยายได้นี่จะมีซิปข้าง นะครับซิปซิปข้างเราสามารถขยายให้กระเป๋า ใหญ่ขึ้นได้ นะครับ โอ้สวยมากครับลูกนี้ บอกได้เลยครับนี่มาเดินตลาดรถไฟครับอันนี้ นอกเหนือจากแผนครับที่ได้มา อ่ะลองคอมเมนต์มาดูครับว่าลูกนี้บังได้มากี่บาทครับ เป็นสินค้ามือสองนะ นี่ก็ได้กางเกงมานะครับสองตัว นะครับแต่คนละร้านกันนะครับคนละร้าน อันนี้ยี่ห้อเดียวกันครับก็เอาไว้ใส่ทำงานเนาะ นะครับ ก็สวยนะครับสภาพนี้ดีมากเลย นะครับวางอันนี้ได้มาสองตัวแล้วก็ได้กระเป๋ามาลูกหนึ่งนะครับ เอาไว้สำหรับเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปสั้นๆนะครับไกลๆ นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องแวะมากินน้ำครับที่นี่ครับ มาตลาดรถไฟต้องมากินน้ำชาร้านนี้นะครับ แล้วก็ไฮไลท์มันก็ก็คือ นี่ครับ อ่าต้องกินไข่ลวกครับไข่ลวกเพื่อเติมกำลังครับอ่ะหมดตังค์เลยครับ ขออนุญาตกินไข่ลวกน้ำชานะครับแล้วก็กลับบ้านกัน